สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ ตอนนี้นักเรียนอยู่กับคุณครูธเนศ ดิ้นสกุลนะครับ กับรายวิชาทัศนศิลป์ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะครับ ตอนนี้พวกเราอยู่กันในหน่วยการเรียนรู้ที่ห้าในเรื่องของภาพนี้มีความหมายครับ ซึ่งหน่วยการเรียนนี้นะครับ เกี่ยวข้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ที่สอน หนึ่งจุดหนึ่ง และตัวชี้วัดที่สำคัญนั่นก็คือ สร้างงานทัศนศิลป์เป็นแผนภาพ แผนผัง และภาพประกอบเพื่อถ่ายทอดความคิดหรือเรื่องราวเกี่ยวกับเหตุการณ์ต่างๆครับ มีจุดประสงค์การเรียนรู้ทั้งหมด สาม ข้อด้วยกันนะครับ ข้อที่หนึ่งครับ เขียนเล่าเหตุการณ์ประกอบภาพวาดได้ถูกต้อง ข้อที่สอง วาดภาพประกอบเหตุการณ์ได้สวยงามน่าสนใจ ข้อที่สาม ชื่นชมผลงานการวาดภาพประกอบเหตุการณ์ครับนักเรียนครับ ผังสาระการเรียนรู้ในหน่วยที่ห้านะครับ ในวันนี้ในเรื่องของภาพนี้มีความหมาย เราจะอยู่กันในเรื่องของภาพประกอบครับ ภาพประกอบเป็นอย่างไร มีประโยชน์เพื่ออะไร เดี๋ยวเราจะได้รับชมและปฏิบัติงานไปพร้อมกันเลยนะครับ นักเรียนครับ อยากให้นักเรียนนะครับ เริ่มจากการสังเกตภาพนี้ครับ และตอบคำถามสิครับว่าจากภาพเป็นฉากของนิทานเรื่องอะไรเอ่ย อ่า หลายคนยกมือตอบได้อย่างรวดเร็วทีเดียวยอดเยี่ยมมากครับ จากภาพเป็นฉากของนิทานเรื่องลูกหมูสามตัว แล้วในภาพนี้นักเรียนคิดว่ารู้ได้อย่างไรล่ะ ว่าภาพนี้คือนิทานเรื่องลูกหมูสามตัว ถูกต้องครับ เพราะในภาพมีลูกหมูอยู่สามตัวกำลังวิ่งหนีสุนัขจิ้งจอกที่เป่าบ้านลูกหมูคนรองที่สร้างด้วยไม้ให้กระจุยกระจายพังพินาศเลย ลูกหมูก็วิ่งกันน้ำหูน้ำตาไหลเลยใช่ไหมครับ น่าสงสารมากเลย นักเรียนครับ เพื่อให้เข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับ คุณครูมีคำถามข้อต่อมาอยากถามพวกเราทุกคนครับ จากข้อความเกี่ยวกับการปลูกต้นกล้าที่คุณครูนี่ครับได้นำเสนอบนหน้าจอนี้ เป็นข้อความที่ยาวมากเลยนะครับ นักเรียนคิดว่าควรทำวิธีใดคนอ่านจะเข้าใจเนื้อหายาวๆแบบนี้ได้มากขึ้นครับ อ่ามีคนตอบถูกนะครับยอดเยี่ยมมากนั่นก็คือต้องวาดภาพประกอบนั่นเอง นักเรียนครับจากข้อความยาวๆนะครับถ้าจะทำให้ผู้อ่านเข้าใจมากยิ่งขึ้นเราอาจจะต้องใช้การวาดภาพประกอบนะครับเดี๋ยวเรามาดูซิว่าถ้าเราวาดภาพประกอบในเรื่องเกี่ยวกับการปลูกต้นกล้าเนี่ยจะออกมาในลักษณะใดครับ อ่าที่เรียนเห็นอยู่นี้นะครับคือการวาดภาพประกอบเกี่ยวกับการปลูกต้นกล้าจะเห็นว่าจากข้อความยาวๆที่จับใจความได้ยากลำบากเนี่ยเมื่อวาดภาพประกอบแล้วจะทำให้เข้าใจมากยิ่งขึ้นเพราะเราเห็นภาพได้ชัดเจนนั่นเองครับจากภาพเหล่านี้นะครับอยากถามต่อถามต่อว่าจากภาพมีเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องอะไร อ่ามองภาพแล้วรู้เลยนะครับคือการปลูกต้นไม้เพื่อช่วยลดปัญหาของภาวะโลกร้อนนั่นเองเห็นไหมล่ะครับเมื่อเราวาดภาพประกอบแล้วเราจะเข้าใจเนื้อหาหรือส่วนประกอบสำคัญได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับนักเรียนครับภาพประกอบเนี่ยมีเรื่องที่มีรายละเอียดมีลักษณะของความเป็นขั้นตอนส่วนนี้แหละเป็นส่วนที่ทำให้พวกเราเข้าใจเนื้อหาได้ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับเดี๋ยวเราไปรับชมภาพและตอบคำถามกันต่อเลยดีกว่านะครับจากภาพเป็นภาพเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรเอ่ยใครตอบได้บ้างยกมือตอบได้เลยครับ อ่ายอดเยี่ยมมากนะครับภาพที่หนึ่งนะครับเกี่ยวกับการไปเที่ยวทะเลภาพที่สองนะครับเล่นน้ำอย่างสนุกสนานและภาพที่สามคือการพักผ่อนริมชายหาดครับนักเรียนครับทั้งสามภาพนี้นะครับเป็นภาพประกอบเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับการเที่ยวบางแสนนั่นเองถ้านักเรียนสังเกตจากข้อความที่อยู่บนหน้าจอนี้นะครับเราสามารถเห็นถึงส่วนประกอบสำคัญของเรื่องราวนี้ได้จากภาพประกอบทั้งสามภาพนี้นั่นเองครับยังไม่หมดเพียงเท่านี้ครับเรามาสังเกตและตอบคำถามกันต่อดีกว่านะครับคุณครูมีภาพที่น่าสนใจมาให้พวกเราสังเกตนะครับจากภาพนี้เป็นภาพที่มีเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรได้บ้างใครพอตอบได้บ้างครับ ใช่แล้วครับนี่คือภาพประกอบนิทานนั่นเองนักเรียนครับในภาพประกอบนิทานเนี่ยนะครับเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการอ่านหนังสือในห้องสมุดครับ เป็นเกี่ยวกับนิทานสอนใจนั่นเองครับนิทานสอนใจนั้นนะครับถึงจะมีตัวอักษรหรือเรื่องราวไม่มากแต่ถ้าเรามีภาพประกอบก็จะทำให้เข้าใจเนื้อหาหรือเนื้อเรื่องของนิทานสอนใจได้ดีมากยิ่งขึ้นครับเพราะฉะนั้นนี่คือภาพประกอบนิทานสอนใจครับนักเรียนครับจากที่พวกเราสังเกตภาพและตอบคำถามนะครับเราจะพบว่าภาพที่ทำขึ้นเพื่อนำมาแสดงประกอบเรื่องราวต่างๆเมื่อต้องการอธิบายเรื่องที่มีรายละเอียดมากให้เกิดความเข้าใจได้ง่ายหรือเห็นภาพได้ชัดเจนเราจะเรียกภาพเหล่านั้นว่าภาพประกอบนั่นเองครับ ไหนมีใครเข้าใจเกี่ยวกับภาพประกอบแล้วบ้างเอ่ยลองยกมือให้ดูหน่อยสิครับ โอ้โห ยกมืออย่างพร้อมเพรียงกันแบบนี้แสดงว่าเข้าใจแล้วใช่ไหมเอ่ย งั้นไปต่อกันเลยดีกว่านะครับ นักเรียนครับ ในภาพประกอบเนี่ยนะครับ เป็นส่วนที่ทำให้การเล่าเรื่องราว เหตุการณ์ต่างๆ นั้นมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้น แล้วก็มีชีวิตชีวามากยิ่งขึ้นไปด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นนอกจากตัวหนังสือแข็งทื่ออย่างเดียวนะครับ เมื่อเราใส่ภาพลงไป ก็จะทำให้ผลงานของเราน่าอ่าน น่าชม และน่าสนใจทีเดียวครับนักเรียนครับ ต่อจากนี้นะครับ คุณครูอยากเชิญชวนนักเรียนนะครับ ร่วมกันวิเคราะห์รูปแบบลักษณะภาพประกอบทั้งสามภาพว่ามีลักษณะอย่างไรบ้าง เรามาดูทีละข้อกันเลยดีกว่านะครับ ข้อที่หนึ่งนักเรียนคิดว่ามีรูปแบบลักษณะอย่างไรเอ่ย อ่ายอดเยี่ยมครับ ในข้อที่หนึ่งนี้เป็นภาพอธิบายเป็นขั้นตอนนั่นเอง แล้วข้อที่สองล่ะ นักเรียนคิดว่ามีลักษณะอย่างไรครับ ใช่แล้วครับ ในข้อที่สองเนี้ยนะครับ เป็นภาพเล่าเรื่องราวต่างๆนั่นเอง และข้อที่สามนะครับ นักเรียนคิดว่ามีลักษณะแบบใดเอ่ย ถูกต้องครับ ในข้อที่สามนี้นะครับ เป็นภาพประกอบนิทานนั่นเองครับ นักเรียนครับ อยากถามต่อว่าการวาดภาพประกอบเรื่องแบบเป็นขั้นตอน เกิดประโยชน์อย่างไร และเหมาะจะนำไปใช้อย่างไรได้บ้าง ใครพอที่จะอธิบายคุณครูฟังได้บ้างเอ่ย อ่าตอบถูกยอดเยี่ยมมากเลยนะครับ ในขั้นตอนของการวาดภาพประกอบเรื่องแบบเป็นขั้นตอนนั้นนะครับ จะทำให้ผู้ที่ได้รับชมรู้ถึงขั้นตอนอย่างละเอียด เพราะมีภาพประกอบเหมาะที่จะใช้ในการวาดแบบเป็นขั้นตอนนั่นเอง คำถามข้อต่อมาแล้วครับ ถามว่าการวาดภาพแบบภาพประกอบเรื่องราวเกี่ยวกับเหตุการณ์ต่างๆ และ ประกอบนิทานเกิดประโยชน์อย่างไร เหมาะจะนำไปใช้อย่างไรได้บ้างเอ่ย อ่ามีคนตอบถูกนะครับ เพราะฉะนั้นในเรื่องของการวาดภาพแบบภาพประกอบเรื่องราวเกี่ยวกับเหตุการณ์ต่างๆ และประกอบนิทานนั้นนะครับ จะทำให้เรื่องราวที่ต้องการนำเสนอหรือนิทานเกิดความน่าสนใจ เหมาะจะนำไปใช้ในการวาดประกอบนิทาน หรือเรื่องราวเพื่ออธิบายให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นครับนักเรียนครับจากที่พวกเรานะครับได้สังเกตภาพและตอบคำถามเนี่ยนะครับ เราสามารถสรุปความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับภาพประกอบได้ดังนี้ครับ ภาพประกอบนะครับเป็นการใช้ภาพเพื่อประกอบในเนื้อหาจะทำให้ช่วยให้เนื้อหาเนี่ยละเอียดมากยิ่งขึ้นเพื่อที่พวกเราจะได้เกิดความเข้าใจได้ง่ายนั่นเองครับ เหมาะที่จะใช้ในการวาดภาพตามขั้นตอนหรือการทำงานหรือแสดงเรื่องราวต่างๆนั่นเอง เพราะฉะนั้นแล้วการที่พวกเราจะวาดภาพประกอบเราจะต้องเข้าใจเนื้อหา หรือเรื่องราวที่จะถ่ายทอดก่อนนั่นเองครับ เพื่อที่ผู้อ่านจะได้เข้าใจให้ตรงกับเราประเด็นเดียวกันนั่นเองครับ นักเรียนครับ ตอนนี้นะครับถึงช่วงของภาระงานและชิ้นงานแล้วนะครับ วันนี้มีภาระงานและชิ้นงานอะไรที่น่าสนใจ เรามาดูไปพร้อมกันเลยนะครับ ในวันนี้คุณครูจะให้นักเรียนนะครับร่วมกันทำกิจกรรมที่น่าสนใจมากเลยนะครับ โดยให้นักเรียนเขียนเล่าเหตุการณ์ในหัวข้อ กาลครั้งหนึ่งฉันเคย จุดจุดจุดทำให้จำไม่เคยลืม โดยให้นักเรียนนะครับวาดภาพประกอบพร้อมทั้งระบายสีให้สวยงามด้วยนะครับ ก่อนที่พวกเราจะลงมือปฏิบัติชิ้นงานนะครับ มาดูรายการการประเมินกันดีกว่านะครับ ซึ่งมีทั้งหมด สี่ ระดับคุณภาพด้วยกัน ถ้านักเรียนตั้งใจจะต้องอยู่ในระดับคุณภาพที่ สี่ อย่างแน่นอนครับ คุณครูเชื่อมั่นเลยนะครับ เมื่อพร้อมแล้วเริ่มลงมือทำชิ้นงานกันได้เลยครับ หมดเวลาแล้วนะครับ จากการสังเกตผลงานของเด็กๆหลายคนนะครับ คุณครูเห็นผลงานที่สวยงามแล้วน่าสนใจทีเดียวครับ นักเรียนครับ นักเรียนได้อะไรจากการปฏิบัติชิ้นงานบ้าง ลองบอกให้ครูฟังหน่อยสิครับ โอ้โห ได้หลายคำตอบทีเดียวนะครับ พวกเรามาร่วมกันสรุปหลักการหลังการปฏิบัติกิจกรรมกันดีกว่านะครับ จากการปฏิบัติกิจกรรมนะครับ เราจะพบว่าการใช้ภาพประกอบในเนื้อหานั้นนะครับ จะช่วยให้เข้าใจรายละเอียดเหล่านั้นได้มากยิ่งขึ้นครับ และช่วยให้การอธิบายของนักเรียนเกิดความน่าสนใจดูมีชีวิตชีวาจากภาพประกอบได้อีกด้วยนั่นเองครับ นักเรียนครับในวันนี้นะครับ หลังจากที่พวกเรานะครับได้เรียนรู้และได้ลงมือทำชิ้นงานเกี่ยวกับการวาดภาพประกอบไปแล้วนะครับ เหตุการณ์ต่างๆที่พวกเราวาดได้อย่างน่าสนใจเนี่ย ต่อจากนี้คุณครูจะให้นักเรียนนะครับ ออกมานำเสนอผลงานของตนเอง โดยที่เพื่อนๆและครูนะครับจะร่วมกันให้ข้อเสนอแนะนักเรียนนะครับ เพื่อให้นักเรียนนะครับนำไปปรับปรุงให้ผลงานออกมาดียิ่งขึ้นนั่นเองครับ ใครพร้อมที่จะนำเสนอแล้วบ้างลองยกมือให้ดูหน่อยสิครับ โอ้โห ยกมือได้พร้อมเพรียงทีเดียวนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเริ่มนำเสนอได้เลยครับ หมดเวลาของการนำเสนอแล้วนะครับ หลายคนนะครับสร้างสรรค์ผลงานได้อย่างสวยงามนำเสนอก็น่าสนใจนะครับ ถือว่าดีเยี่ยมทีเดียวนะครับ คุณครูขอชื่นชมนะครับ ต่อจากนี้นะครับคุณครูนะครับมีตัวอย่างผลงานของนักเรียนมาให้พวกเราร่วมชื่นชมไปพร้อมกันด้วยนะครับ ตัวอย่างที่เห็นอยู่นี้นะครับเป็นตัวอย่างที่เกี่ยวข้องกับการวาดภาพประกอบในเรื่องเกี่ยวกับวันหยุดสุดสัปดาห์นะครับที่เพื่อนนักเรียนนะครับไปเที่ยวกับครอบครัวริมทะเลนั่นเองครับถือว่าเป็นการสร้างสรรค์ผลงานภาพประกอบเหตุการณ์ได้อย่างสวยงามตรงประเด็นน่าสนใจทำให้ข้อความเนี่ยดูมีชีวิตชีวามากขึ้นจากภาพประกอบเลยทีเดียวครับ ในวันนี้นะครับพวกเรานะครับได้เรียนรู้ได้สร้างสรรค์งานและนำเสนอชิ้นงานไปแล้วนะครับตอนนี้ถึงช่วงของกิจกรรมชวนคิดชวนตอบแล้วนะครับคุณครูนะครับมีแบบทดสอบเพื่อวัดความรู้ความเข้าใจของนักเรียนดูซิว่านักเรียนได้เรียนในวันนี้เข้าใจมากน้อยเพียงไรถ้าพร้อมแล้วเริ่มคำถามข้อที่หนึ่งกันดีกว่านะครับ คำถามในข้อแรกนี้นะครับถามว่า ถ้านักเรียนต้องการวาดภาพประกอบเนื้อหาที่มีรายละเอียดมากควรนำเสนอด้วยการวาดภาพแบบใดเอ่ย อ่าถูกต้องนะครับต้องนำเสนอเหมือนกับการวาดภาพของการปลูกต้นไม้ช่วยลดปัญหาภาวะโลกร้อนแบบนี้เนาะเพราะจะเห็นเป็นขั้นเป็นตอนเลยว่าขั้นแรกควรทำอย่างไรจะได้เข้าใจเนื้อหาได้ถูกต้องตรงประเด็นนั่นเองครับคำถามอีกข้อหนึ่งครับนักเรียนคิดว่าจากการสังเกตข้อกขอคอต่อไปนี้ข้อใดเรียงลำดับภาพขั้นตอนในเรื่องได้ถูกต้องเอ่ย อ่ามีคนตอบมาแล้วนะครับถูกต้องเลยนั่นคือข้อกอนั่นเองครับข้อกอเป็นข้อที่เรียงลำดับภาพได้อย่างถูกต้องนั่นเอง นักเรียนครับในวันนี้นะครับพวกเราได้เรียนรู้และได้ลงมือทำชิ้นงานเกี่ยวกับการวาดภาพประกอบเหตุการณ์ที่ประทับใจไปแล้วนะครับคุณครูหวังเป็นอย่างยิ่งว่าพวกเราจะนำความรู้ที่ได้เรียนในวันนี้นะครับไปประยุกต์ใช้ในการสร้างสรรค์งานภาพประกอบของตนเองให้ดียิ่งขึ้นครับเมื่อสร้างสรรค์งานภาพประกอบแล้วนะครับอย่าเก็บไว้ชมคนเดียวครับเผยแพร่ผลงานนะครับผ่าน Facebook Instagram Twitter หรือ Youtube ที่นักเรียนมีอยู่ในช่องทางออนไลน์ครับหลายๆคนจะได้มาชื่นชมกดไลค์กดแชร์ผลงานที่น่าภาคภูมิใจของเราครับ การเรียนในวันนี้กับคุณครูธเนศ ดิ้นสกุลก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ครับเรามาพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปสำหรับวันนี้ต้องกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ